สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีเนาะ
พรุ่งนี้มีตลาด
มีตลาดนัด ใกล้บ้าน ตำบลของเรามีเซเว่นด้วยนะจ๊ะพี่น้องไปเราไปดู หาลู่อะไรกินในตลาดนัดกัน
แม่ หนูบอกค่ะ พรุ่งนี้มีมีมีรถไอติมมาจอดขายด้วย
ไหน โอ้ ไอติมอะไรอ่ะเนี่ย
ไปไปได้แล้ว
ฮะ อืม มีไอติมมาขายด้วยเหรอ อืม
แม่หนูพาไปดูกุ้ง
มีอะไร
กุ้งหนูใกล้
น้ำตาลกุล
กุ้งหนูใกล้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 ทางออกนี่แหละ
เออเออ ไปไป
กุ้ง
โอ้โหปลาหมึกปลาหมึก อะไร
นี่ไงกุ้ง
อ๋อ
เยอะมากไหม
เยอะมากเลยเหรอ โอ้โห
ตัวนี้ขาวแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอเค โอเค ไป ไป โอ้โห มีกุ้งอะไร แม่หนูซื้อไปอย่าง
กุ้งกุ้งกล้ามกรามหนูจำได้ตัวเนี้ย
เหรอ โอ้โห
กุ้งกล้ามกรามเห็นไหมมีกล้าม
ไม่ไม่ไม่แม่หนูซื้อไปยัง
กุ้ง
แม่หนูซื้อยังยายถาม
ซื้อแล้ว กุ้งกล้ามกรามจำได้เห็นไหมมันมีกล้ามนะเห็นไหม
โอ้ มันมีกล้ามหนูชอบเหรอ
ร้อยเดียวนะครับพี่ร้อยเดียว
แม่หนูซื้อไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แม่หนูซื้อไปแล้ว
เอาไว้กินหนูจะเอาไว้
มีผักพื้นบ้าน
เอาไว้
โอ้โห ดูต้นหอมนี่ ยาวจังเลย เขาปลูกได้สวยจังเลยลูก
มา พอไปดูหอยยักษ์นะ
ฮะ
หอยยักษ์
ยายอยากกินอะไรดีวะ
แม่ไป
ฮะ
ยักษ์
นี่คือแม่หนูซื้อตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม หมูสะเต๊ะตรงนี้เหรอ ขนมจีบ
แล้วแม่หนูบอก
ปูจอ อะไร
หมูพะโล้กันนะคะ
ฮะ
ไปดูก่อนได้ค่ะ
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู
แคบหมูทอดใหม่เลยจ้า
แคบหมูก็มี มีแคบหมูไม่มีน้ำพริกหนุ่มเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
โอ้ย
ทำไม่ทัน
พอหนูอ่ะหนูมาส่งกับแบบ
หนูซื้อยังอ่ะลูก
กินและกินไปละ
กินไปละ ฮะ
นี่ไงหอยยักษ์
ไปจิ้มของเขาอีกแล้ว
มากับแม่แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออ
ฮะมากับแม่ไปแล้วเนี่ย
ลวกให้หน่อยครึ่งโลเดี๋ยวมาเอา
ครึ่งโลเก้าสิบห้า
วางวางไว้เอาร้อยหนึ่งเลยครับ
ชอบอ่ะ
เออชอบเดี๋ยวค่อยขอเอาเอาช่างตัวเป็นๆเนี่ยให้เขาแล้วมันจะไปเลี้ยง
อ่าถือไปเลยถือไปเลยตัวนี้
อ่ะ ไม่ไม่ อ่ะยายซื้อแล้วนี่เอาเอาช่างเลยนะเลือกไว้แล้ว เออไปเอาวางไว้เดี๋ยวเขาให้
ลวกหมดเลยนะครับ
ตรงนี้ด้วย
อ่ะสี่ตัวนั้นไม่ลวกให้มันเออ วาง เดี๋ยวค่อยออกมาเอา
เอาเอาวันหน้าวันหน้าเข้ามากันใหม่ ก็เรือไม่ต้องพ้นเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
ก็เรือไม่ต้องพ้นแล้วหายใจ
ไปก่อน
แค่นั้นไม่ส่งให้แม่เห็นปุ๊บ
แอปเปิ้ลนะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
ส้มไหม
ไป
ส้มมีเยอะนะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
แม่พาไปดูเลย กล้วย วันนั่นน่ะ
ฮะ
วันนั่นน่ะ
บานาน่าแหม
อันนั้นน่ะคือกล้วย
บานาน่าคือกล้วย โอ้โห ตอนนี้ส้มกำลังออกเนาะ แล้วเราจะได้อะไรกินเราได้หอยแครงไปแล้ว หอยแครง แข็งโครย แล้วจะบอมได้อะไรกินเหรอลูก ฮะ ฮะ
เมื่อกี้
อืม
ผ่านแมลงสาบ ห้อยอยู่น่ะบินน่ะ หรอ แมลงสาบ
ไม่เล่นสอบ เดิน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 ไปก่อนแม่ก็ได้เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า
ปลาเนี่ย แม่อยากไปไหน
มีต้มเนื้อ ต้มเนื้อเปื่อย
ไหมไหมสักครึ่งโลไหมคะแยกน้ำซุปให้
ไปไป อืม
หอยนี้ต้องการออกซิเจนไหมฮะ
ไม่ค่ะ
หอยนี้ต้องการออกซิเจนไหมหอยอ่ะ ไม่ต้องการก็เลี้ยง
ได้ไหมคะ
แม่ค้า แม่ค้าขายขนมจีนร้านน้องแป้ง
ใส่น้ำผึ้งฝางหวานๆก็ได้จ้ะ
กินไหม
น้องใส่น้ำผึ้งฝางก็พี่หวานจ้า ใส่มันมีนะคะ
หือ
คนดูเค้ก
อะไร
เอาถูกแล้วนะ
หนูจะกินเหรอ
แสงสูงวันนี้
ฮะ
ไม่ใช่ให้ทุกคนดู
ฮะ เอาไหมล่ะ ไม่เอาเอาไม่เอาก็ไม่เอาสิ
แม่หนูให้ทุกคนดูเค้กเฉยๆ
อ๋อ โอเคโอเค แมลงทอด
แล้วก็ไม่ไป แล้วก็ไป
กำลังดังอะนะที่รถไฟ รถไฟขี่ชมทุ่งนะแล้วก็มีกาแฟจิบกาแฟน่ะ
ไม่นี่นะ
รถไฟน้อยอ่ะ ชมทุ่งนาชม
โลละ
สวนป่าสวนสวนมะพร้าวสวนตาล
จุดจุด อ๋อ
แม่ สรุปแล้วแม่จะซื้อแม่ ซื้อหรือไม่ซื้อฮะ
เดี๋ยวแม่ซื้อนี้ก่อน มันสีม่วงมะ
จ้ามันม่วง
เท่าไหร่คะ
ยี่ห้าจ้ะ
ยายเอาไปทุบโต๊ะยายทำไม เอาถือให้แม่นี่ เอออยากมาก็ถือเลย
ขอบคุณจ้ะ
ผักสวยๆขาหมู
อันนี้กล้วยหรือบานาน่าฮะ
ไม่ใช่อันนี้มันค่ะมันม่วง
อ๋อมันม่วง
เออ
มันม่วงนั่นมันปีศาจมันม่วงและ
กินอันเนี้ยกินไหม
มันไม่ใช่แยะ
อันนี้ไข่ปลาหมึกอ่ะ
อันนั้นมัน
เอา
ปีศาจมันม่วนผู้พิษ มันม่วง
เออเออ
นั่นนั่นปีศาจมันม่วง มันม่วง
ก็มันสีม่วงหนูก็หักดูสิมันเป็นสีม่วงนะ นี่ค่ะนี่
สีม่วงก็มันสิ
อืม
สีม่วงมันมัน
มันมัน เขาขายอะไร
ไอ้แม่ถือ
คนหลงยิ้มช่วยดลใจให้เธอ อย่าเพิ่งไปเธอ
เนี่ย
แบ่งใจให้
เอามาใส่
ใคร
มันไม่ใช่มันม่วง
เพราะพี่นะน้ำแก้วตาดวงใจจะส่งเงินขึ้นรถไฟไปขอเธอแต่งงาน
ก็ ตา ม่วงหมดแล้วอ่ะ
คิดถึงคนงามเมืองกาญจน
เอามาใส่ปะเดินกลับไปเอาปะซื้อไข่
บุรี คิดถึงคนดีหัวใจ
ฮะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่น้องถ้าพี่จะขอควันตาจะยกขันหมากไปหา
ม่วง
เอามาใส่เอามาใส่อย่าเล่น เอามาใส่ ดีดี ลุกขึ้นมา
เจ็บตูด เจ็บก้นมากเจ็บก้น แม่หนูเจ็บก้น